สวัสดีค่ะ เมตตาจันทเกียรตินะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเมตตาฟรีโซนคอนซัลติ้งแอนด์เซอร์วิสเซสจำกัดนะคะ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่บริษัทของเรานะคะ ได้จัดงานทำบุญออฟฟิศสำนักงานของเรานะคะ พี่เมตตานะคะ อันนี้พี่ตุ๊กนะคะ พี่ตุ๊กก็เป็นหุ้นส่วนของพี่เมตตานะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นงานมงคลนะคะ เราก็ได้ใช้บริการของ 3minutesfood เนาะที่มาให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ จัดงานดูแลในเรื่องของ อาหารสำหรับแขกที่จะมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ทางทีมงานนะคะของบริษัทนะคะก็คือมาตั้งแต่7 โมงครึ่งเลย ทราบจากน้องๆนะคะ บอกว่ามารอตั้งแต่7 โมงครึ่งแล้วก็มาเตรียมงานให้กับทางเรา ทางเรารู้สึกขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คือให้ทีมงานเข้ามาจัดการให้เราค่ะ แต่งตัวสวยๆ มารอสัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ
นะคะเราได้รับความอำนวยสะดวกและสะดวกมากเลยนะคะสำหรับ 3minutesfood นะคะ คือพี่ติดต่อแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างดีให้คำแนะนำแล้วก็แบบทำให้เราสบายใจได้ว่า
ค่ะ
เราจัดงานแล้วต้องวันนั้นเรางานเราไม่ล่มแน่ๆอะไรอย่างซึ่งมันโอเคมากเนาะเพราะว่าแต่ละเดือนก็เห็นว่ามีโปรโมชั่นมีอะไรแต่ละเดือน ซึ่งพี่ก็มองว่าเออลูกค้า ก็ได้แบบอะไรที่มันดีๆ แถมมาด้วย
ได้
อะไรต่างๆ การจัดอาหารสถานที่พี่ก็ว่าโอเคนะ คือสะดวกแล้วก็แบบทำให้เราสบายใจว่างานเราจะได้ไม่ติดขัดหรือมีปัญหา
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะไว้ใช้บริการ3minutesfood
ที่
อีกรอบนะคะคุณลูกค้า
ค่ะได้ค่ะ
เรียนเชิญเป็นลูกค้า
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ประจำค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่เราก็แถมให้หมดรีบจองคิวจัดงานเลยนะคะวันนี้